ดูดวงชาวราศีธนู7ชาติแล้วนะ น้องไปเกิดเป็นงูตามหวง ครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาอายุแต่ละปีแต่ละชาติไม่เท่ากัน นะครับผมงูเวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วตายอีกติดเคราะห์กรรมกรรมหนัก ครับเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเกี่ยวกับเรื่องความรัก แปลว่าอะไรครับแปลว่าชาวราศีธนูติดพันเกี่ยวกับความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นงูตามหวงเป็นเรื่องไม่แปลก ครับผมเพราะว่าความฝันว่างูนะมาลัดตัวบ่งบอกถึงเพศตรงข้ามกำลังจะเข้ามา ในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีท่านควรที่จะต้องแผ่บุญกุศลวาสนาให้กับคู่รักเก่า ครับผมถ้ามีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านติดขัดเกี่ยวกับเรื่องความรัก บุญกุศลอันใดที่ทำแล้วติดขัด ครับผมหรือเจอเรื่องราวต่างๆยังไม่ตรงจุด ท่านควรที่จะต้องแผ่บุญให้กับงูคู่รักเก่าอดีตชาติ ครับท่านรู้เหรอว่าอดีตชาติคนรักของท่าน ตามติดมาทุกภพทุกชาติเขาเปรียบเสมือนเป็นงูนะครับในตำราระบุเอาไว้ เพราะฉะนั้นแผ่บุญให้กับคู่รักเก่าอดีตชาติ รับคู่รักใหม่อาจจะมาโผล่ทันที ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายข้าพเจ้าหาคู่ไม่ได้เลยอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หมอซัน นะหนูหาคู่ไม่ได้อาจารย์ทำยังไงก็นี่ไงครับไปทำบุญให้กับคู่รักเก่าอดีตชาติ หมอซันเปรียบเป็นงูนะครับแต่บางคนนะครับคู่รักเป็นงูจริงๆนะมีคนแต่งงานกับงูด้วยนะครับไปเปิดดูนะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าติดกับดักกรรมหนาไปเกิดเป็นงู เพราะฉะนั้นในเรื่องราวต่างๆในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินก็แปลว่าในโชคชะตาหาทางออกไม่ได้ท่านก็หาทางออกสิ ครับก็ไปทำบุญนะครับผมให้กับคนรักเก่าอดีตชาติ ครับผมมันไม่เสียหายหรอกได้ทำบุญด้วยครับอย่างน้อยก็สังฆทาน1ถัง100บาทหรือ20บาทก็มีนะเวียนก็มีนะครับผมม้าประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นเป็นยังไงครับมันหมุนเวียนนะครับเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดใหม่และดวงชะตาตกตำแหน่งอะไร ปีนี้เจดีปีหน้าคอขาดท่านไปดูในตำรานะ แล้วผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของคนจีนก็เชื่อเหมือนกันปีชงปีนี้ชง ปีหน้าไม่ชงครับผมมันหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านก็ต้องเข้าใจว่ามีสิ่งต่างๆตามติดเขาถึงเรียกว่าชงก็เรียกว่านางฟ้าแม่ทูลหัวไม่อยู่ด้วยกลับสวรรค์อีกลับสวรรค์ไปเลี้ยว อาตีเอ้ยอาตีซันอีกับสวรรค์ไปเลี้ยวครับผมสิงแสก็ชอบพูด ครับผมอาจารย์ชอบพูดอาตีกับสิงแสอีกับสวรรค์ไปเลี้ยวหรือต้องไปฝากเนียมเก่ง เนียมเก่งคือฝากดวงชะตาให้พระสวดมนต์ให้ครับแต่เราสวดมนต์เองได้นะอิติปิโสไงครับ ครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค The Magic เชี่ยวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายิ่งใหญ่เกรียงไกร The Lover ตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ดวงนี้7ชาติแล้วนะ น้องไปเกิดเป็นงู ตามห่วงไม่เลิกครับแต่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราเหมาโดยรวมก่อนมันเป็นราศีธนู แต่ท่านจะให้แม่น 100% เนี่ยมันเป็นไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องดูตกฟากวันเดือนปีเกิดกันแล้วแหละครับผมนี่มันคือราศีธนูเพราะฉะนั้นราศีธนู7ชาติแล้วนะ น้องไปเกิดเป็นงูตามห่วงท่านก็ติดขัดเรื่องความรักนะผมก็แผ่บุญให้กับนางสินะครับบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับชาวราศีธนู
ในเดือนนี้ชาวปีธนูจะพบกับช่วงเวลาที่ดีในการแก้ไขปัญหาที่ติดขัดในงานที่ผ่านมาคุณจะสามารถจัดการกับงานที่ค้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการติดต่อเจรจาธุรกิจ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหนึ่งนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถแสดงความสามารถและความสามารถในการแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังเผชิญกับงานที่ต้องจัดการหลายอย่างในเวลาเดียวกันการจัดลำดับความสำคัญและการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณสามารถคลี่คลายปัญหาเหล่านั้น ได้อย่างรวดเร็ว และได้ผลลัพธ์ที่ดีนอกจากนี้การมีส่วนร่วมในการประชุมหรือการเจรจาที่สำคัญจะทำให้คุณมีโอกาสแสดงความสามารถและสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าของคุณ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวปีธนูในเดือนนี้มีความสดใสมากขึ้น สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีขึ้น และรายได้จะเพิ่มขึ้นตามความพยายามของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีธุรกิจ หรือค้าขายคุณจะพบว่ายอดขายดีขึ้นอย่างมาก และรายได้จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง 1 ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นเจ้าของร้านค้าเล็กๆ การเพิ่มการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย หรือการสร้างโปรโมชั่นพิเศษ ในช่วงเทศกาลจะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ และเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การจัดการเงินอย่างรอบคอบ และวางแผนการลงทุนในอนาคตจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ยอดค้าขาย ยอดค้าขายของชาวปีธนูในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในช่วงเทศกาลหรือช่วงวันหยุดยาวการใช้กลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสม เช่นการสร้างแคมเปญโฆษณาหรือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านการบริการที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นหากคุณมีร้านอาหารคุณอาจจะสร้างเมนูพิเศษ ในช่วงเทศกาลหรือมีการจัดโปรโมชั่น ซื้อ1แถม1 เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาใช้บริการมากขึ้น นอกจากนี้การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณจะช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้อย่างกว้างขวาง ความท้าทายและเคล็ดลับ แม้ว่าเดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีในหลายๆด้านแต่ชาวปีธนูก็ควรระวังความท้าทายบางอย่างเช่น การต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดและผิดพลาดได้ 2. ดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญและการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ เคล็ดลับในการเสริมดวงในช่วงนี้คือการไปปฏิบัติธรรมหรือถือศีล5หรือ8ซึ่งจะช่วยให้คุณมีความสงบ และความมุ่งมั่นมากขึ้นนอกจากนี้การดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมเช่นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้คุณมีพลังและความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างดี 1 สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีธนู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการงานและการเงินการใช้โอกาสเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย และสร้างความสำเร็จ ในหลายๆด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนราศีธนูที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจมากขึ้น เนื่องจากมีพลังธาตุไฟโคจรเข้ามาซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกันได้ง่าย 2. การสื่อสารที่ดีและความเข้าใจซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักนั้นผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีนอกจากนี้ยังต้องระวังมือที่สามที่อาจเข้ามาแทรกแซงในชีวิตคู่ของคุณหนึ่ง ในบางครั้งการมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจช่วยให้คู่รักได้พัฒนาความสัมพันธ์ของตนเองให้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ และไม่ให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ การใช้เหตุผลและใจเย็นในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนราศีธนูที่ยังเป็นโสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังมากขึ้น เนื่องจากมีโอกาสที่จะพบกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือยังไม่เลิกรากับแฟนเก่าอย่างจริงจัง 2. การรีเช็คประวัติของคนที่คุณสนใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้การมีความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญการไม่เพิ่งเชื่อใจใครง่ายๆ และใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างจริงจังจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนได้ในระยะยาว การงานและการเงิน ในด้านการงานชาวราศีธนูอาจเผชิญกับปัญหาที่ต้องใช้ความอดทน และความสามารถในการแก้ไขปัญหาเนื่องจากมีเกณฑ์ โดนดราม่าถูกใส่ร้ายนินทาหรือกลั่นแกล้งจากคนรอบข้าง 2. การวางตัวให้เหมาะสม และไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์จะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ได้ด้วยดีนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนหน้าใหม่ๆและมีไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยให้การงานของคุณก้าวหน้าได้ สุขภาพและการดูแลตัวเอง ในด้านสุขภาพชาวราศีธนูต้องระวังโรคนอนไม่หลับและนอนไม่พอซึ่งอาจเป็นบ่อกเกิดของปัญหาสุขภาพอื่นๆ 1. การดูแลสุขภาพโดยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีและพร้อมรับมือกับชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การปฏิบัติธรรม หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบเช่น การถือศีล 5 หรือศีล 8 ก็เป็นวิธีที่ดีในการเสริมชะตาและช่วยให้คุณมีความสุข และความสมดุลในชีวิต 1. โดยรวมแล้วเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการแก้ไขปัญหาแต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง และสร้างความสำเร็จ ในหลายๆด้านการวางแผนและเตรียมตัวให้ดีจะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตต่อ เดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบว่าตัวเองต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเหนื่อย และเครียดได้แต่ถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามการทำงานหนักในช่วงนี้จะช่วยให้คุณเคลียร์งานที่ค้างและเตรียมตัวสำหรับงานใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึงนอกจากนี้การได้รับการตอบรับดีจากผู้คนรอบข้างและอาจมีโอกาสได้รับการส่งเสริม หรือฝึกอบรมเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานของคุณ 3-7 ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความสามารถ และทักษะพิเศษ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้แสดงความสามารถและสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารได้ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้มีความผันผวนเล็กน้อย คุณจะใช้เงินไปกับความสุข และความสบายของตัวเองมากขึ้น แต่ก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่ต้องเดือดร้อน เรื่องเงินมากนักแต่ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินให้ดี 3-5 ตัวอย่างเช่นคุณอาจตัดสินใจซื้อของขวัญให้ตัวเองหรือไปเที่ยวพักผ่อน แต่ควรพิจารณาให้ดีว่าการใช้จ่ายเหล่านี้ มีความจำเป็นหรือไม่และควรเก็บเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้เป็นช่วงที่ยอดขายอาจจะไม่คงที่มากนัก แต่ถ้าคุณสามารถปรับตัวและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน คุณก็ยังมีโอกาสที่จะทำยอดขายได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าและบริการของคุณ 2-4 ตัวอย่างเช่นคุณอาจใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างแคมเปญโฆษณาหรือโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ และรักษาลูกค้าเก่าให้ไว้ ความสัมพันธ์และสุขภาพ ในด้านความรักชาวราศีธนูอาจพบกับความท้าทายเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนโสด ที่อาจพบกับคนใหม่ๆ แต่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ ที่ไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจต้องเผชิญกับปัญหาการสื่อสาร หรือความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน 1-5 ในด้านสุขภาพคุณควรระวังปัญหานอนไม่หลับหรือไข้หวัด โดยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ 1-5 เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อเสริมดวงและชะตาในช่วงนี้คุณอาจพิจารณาไปปฏิบัติธรรม หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และสมดุลเช่นการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเบาๆ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และความสามารถในการจัดการกับความท้าทายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น 1 โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่างแต่ก็มีโอกาสใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้ ดังนั้นควรเตรียมตัวให้พร้อมและใช้โอกาสเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เดือนสำหรับชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดดวงชะตาในเดือนนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าการทบทวน และการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งงอขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ ในเรือนความสัมพันธ์การสื่อสารจะมีบทบาทสำคัญคุณและคู่ของคุณอาจได้พูดคุยถึงอนาคต หรือแผนการร่วมกันเช่นการวางแผนชีวิตคู่หรือการปรับปรุงบ้านให้เป็นพื้นที่ที่อบอุ่น และปลอดภัยยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์วีนัสเข้าสู่ราศีเมษทำให้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความโรแมนติกการแสดงความรักผ่านการกระทำเช่นการวางแผนวันพิเศษ หรือการใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรม ที่สนุกสนานจะช่วยเพิ่มพลังบวกในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะในวันที่ 12 ซึ่งงอตรงกับวันพระจันทร์เต็มดวงในราศีสิงห์ อาจเกิดความตึงเครียด หรือข้อขัดแย้งเล็กน้อยแต่หากคุณเปิดใจและพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาความสัมพันธ์ จะกลับมาราบรื่นและแข็งแรงกว่าเดิม 74 ด้านความรัก คนโสด สำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเมื่อดาวพฤหัสบดีส่งผลดีต่อเรือนการสื่อสารและการพบปะผู้คนคุณอาจได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือพบเจอใครบางคนผ่านเพื่อนฝูง หรือการเดินทางระยะสั้น ดาวศุกร์ในราศีเมษยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ และความมั่นใจให้คุณทำให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นบทสนทนาใหม่ๆ หรือเปิดใจรับประสบการณ์ที่แตกต่างความรักอาจเริ่มต้นจากความสนุกสนาน หรือมิตรภาพและมีโอกาสพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังในอนาคตอย่างไรก็ตามควรระวังอย่าเร่งรีบเกินไปให้เวลากับตัวเองในการเรียนรู้และทำความรู้จักกับอีกฝ่าย 2 13 คำแนะนำเพิ่มเติม สำหรับคนมีคู่ใช้เวลาในการพูดคุยและฟังความคิดเห็นของคู่ของคุณอย่างตั้งใจความเข้าใจจะช่วยลดข้อขัดแย้งและเสริมสร้างสายสัมพันธ์ สำหรับคนโสดเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณอย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวหากยังไม่เจอคนที่ใช่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ทั้งในชีวิตส่วนตัวและด้านความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง และการเปิดใจรับฟังผู้อื่น จะนำพาความสุขมาให้คุณ